วันนี้เรามาดูชุดถุงลมแปะวาล์วบล็อกแท้ถังสแตนเลสปั๊มแท้ วี แอร์ คู่กับชุด Memory ของ Accuair กันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ เก้าสิบเก้า ของทางกลุ่มแล้วนะครับ จะครบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์สามครับ อันนี้เป็นเบอร์ยกสูงสุดนะครับ สามารถกด manual ขึ้นได้อีกนะฮะ ระดับวิ่งเบอร์สองครับ วิ่งเตี้ยเบอร์หนึ่งนะครับ กองครับ คันนี้จัดพร้อมกับล้อ W Work ลายใหม่ Shoeworks เอส จี หนึ่ง รุ่น สองพันยี่สิบ สี่ บี พี คันแรกในไทยเลยนะครับ พร้อมยาง สองสี่ห้า สี่สิบ โยโกฮาม่า ขอบคุณครับ